สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ แฟนๆของจ้าวลู่ซือและหวังอันหวีนะคะ ก็ได้เฮกันอีกครั้ง เมื่อ WeTV ได้เปิดตัว The Last Immortal ซีรีส์จีนเรื่องใหม่ พร้อมกับส่งตัวอย่างมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆได้ดูกัน ก่อนที่ได้รับชมกันเต็มๆ ในปี 2024 นี้ค่ะ โดยซีรีส์เรื่อง The Last Immortal นะคะ ก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มกูจิน บุตรแห่งเทพเจ้าที่เกิดมาพร้อมกับพลังเวทมนต์ที่ทรงพลัง แต่ก็ดันถูกปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้เขาได้ใช้มันค่ะ เขาจึงได้ออกค้นหาที่มา และเรื่องราวสำคัญของเรื่องนี้ในการเป็น Immortal Essence หรือความอมตะที่มีอยู่จริงในตัวของเขา พร้อมกับพวกพ้องน้องพี่ที่ร่วมเดินทางไปกับเขาด้วย ซึ่งเส้นทางนั้นนะคะ ก็เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคมากมาย ที่ขวางกั้นให้พวกเขาทั้งหมด ต้องต่อสู้ฝ่าฟันร่วมกันค่ะ จนทำให้พวกเขานะคะก็ได้พบกับคำว่ามิตรภาพที่ทำให้เกิดความรักและความอบอุ่น ในระหว่างการร่วมเดินทางเพื่อผจญภัยร่วมกัน ร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันในครั้งนี้ค่ะ ซีรีส์จะสนุกแค่ไหนนะคะ ก็ต้องรอติดตามรับชมกันในปีหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ